สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับช่องของ VCBELLE Kim Healthy Beauty นะคะ วันนี้นะคะเบลก็จะมารีวิวเจ้าตัว anua แล้วก็เจ้าตัว pad นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องเจ้าตัว anua กันนะคะ อันนี้จะเป็นขนาด 500 ml นะคะ ซึ่งขนาดปกติจากคลิปก่อนที่เขาได้รีวิวไปจะเป็นขนาด 250 ml นะคะ ครั้งนี้เราลองแบบ challenging ตัวเองค่ะ ตรงที่ว่า เอ๊ะ 500 เรายังไม่เคยซื้อมาเลย แล้วมันก็ดูน่าสนใจดีนะ ก็เลยลองซื้อมาแล้วก็มาทำรีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ก่อนอื่นมาแกะกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นขนาด 500 ml ค่ะ ก็จะมีขนาดที่ถ้าเทียบถ้าตอนใส่กล่องนะ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ประมาณข้อมือของบิล แล้วก็จนมาถึงตรงศอกเลยค่ะ นี่คือขนาด 500 นะ และถ้าเทียบจากที่แบบว่าไม่ใส่กล่องก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่านี่วัดจากศอกแล้วก็เท่ากับขนาดกล่องเลยนะคะ ขนาดก็จะสูงกว่าขนาด 250 ml เพราะปริมาณมากกว่าใช่ไหม แล้วก็ขนาดรอบที่จับของขวดนะคะ ก็จะมีขนาดความกว้างที่มากกว่าเจ้าตัว 250 ml ซึ่งถามว่าขนาดไหนที่รู้สึกว่าจับแล้วมันแบบพอดีพอเหมาะกับมือก็จะเป็นขนาด 250 ml ที่นิยมใช้กันโดยปกตินะคะ ส่วนขวดก็จะเหมือนเดิมเลย แต่เพิ่มเติมก็คือมันจะ มีความขนาดใหญ่กว่า แล้วก็ปริมาณมากกว่าเท่านั้นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของราคา ถ้าใคร ที่มักจะซื้อ 250 บ่อยๆ เราอยากให้ลองเปิดใจมาซื้อขนาด 500 ml นะคะ เพราะว่าประมาณ 250 ml อ่ะ มันราคาประมาณ 400 นิดๆใช่ไหม แต่ในราคาที่เบลซื้อขวดนี้มานะคะ ราคาประมาณ 699 ก็จะ ประหยัดไปประมาณ 100 ค่ะ ดูคลิปจากสัดส่วนที่เป็นปริมาณนะ แล้วก็มาเทียบกับเจ้าตัวขนาดขวดนี้นะคะ ใครสนใจขนาดไหนสามารถลองไปหาซื้อกันได้นะคะ ต่อมานะคะ เบลก็จะมารีวิวเจ้าตัว pad นะคะ จะเป็น pad ของเจ้าตัวแบรนด์ของ anua เหมือนกันเลย หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเจ้าตัว pad กับเจ้าตัว anua ที่เป็นขวดนี้มีลักษณะที่เหมือนกัน แต่แตกต่างกันแค่เจ้าตัวนี้จะเป็นแบบแผ่นเท่านั้นเอง ซึ่งจริงๆไม่ใช่เลยนะคะ ไม่ใช่เลย อันนี้จะ เป็นที่สำหรับทำความสะอาดนะคะ จะเป็นการทำความสะอาดหน้า แล้วก็จะมี2ด้านที่แบบว่าสามารถเช็ดทำความสะอาดหน้า แล้วก็จะเป็นด้านของในตัวมาร์กนะคะ ซึ่งตัวนี้มันน่าสนใจมาก เพิ่งซื้อมาครั้งแรกเลยนะ เราก็เลยอยากรู้และอยากลองมาทำรีวิวด้วยอะ แล้วก็อยากที่จะลองใช้ด้วย เพราะว่ากระแสตัวเนี้ยในทวิตเตอร์อะทันกระแสไม่ไหวจริงๆค่ะ เราก็เลยซื้อมาแล้วก็ว่าจะลองใช้ และถ้ายังไงเดี๋ยวเขาจะมาทำรีวิวอีกคลิปหนึ่งนะคะ หลังจากเปิดตัวนี้มันจะมีเจ้าตัวแผ่นที่เป็นแบบพลาสติกนะคะ แต่ว่าเนื่องจากตอนเราอัดคลิปเนี้ยมันไม่เซฟวิดีโอให้เขาอะเขาก็เลยแบบต้อง มาอัดใหม่นะคะ จากที่เราเปิดขวดนี้แล้วนะคะ จะต้องมีเจ้าตัวแผ่นพลาสติกตัวนี้ด้วยนะ และหลังจากที่เราจะแกะพลาสติกเนี้ยออกอะเราก็จะต้องเปิดตัวนี้ คือแบบน้องหนาแน่นมากเลย ก็จะเปิดตัวนี้แล้วก็เพื่อแกะพลาสติกออกนะคะ หลังจากเปิดแล้วก็แกะพลาสติกออก เจ้าตัวแผ่นก็จะเป็นในลักษณะของแบบนี้นะคะ จะมีพื้นที่ให้มาร์กในขวดเนี่ยเคลื่อนที่ได้นะคะ แล้วภายใต้ที่เป็นตัวมาร์กเนี่ยก็จะมีน้ำนะ
ลักษณะของเจ้าตัวแผ่นมาร์กอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านปุ่มนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านเรียบนะ ด้านปุ่มจะใช้สำหรับเช็ดใบหน้า ส่วนอีกด้านที่เป็นด้านเรียบจะใช้สำหรับมาร์กหน้า
ซึ่งหลังจากที่เราได้เจ้าตัวนี้มาแล้วทางกล่องเนี่ยก็มีไม้ให้ด้วยนะ ที่เป็นไม้สำหรับคีบเจ้าแผ่นมาร์กนะคะ เราก็สามารถใช้คีบแล้วก็มาเช็ดหน้าได้เลยนะคะ ซึ่งส่วนตัวคิดว่าเจ้าคีบเนี้ยมีไว้เพื่อหลีกเลี่ยงจากการที่เราใช้นิ้วของเราเนี่ยหยิบแผ่นมาร์กนะคะ เพื่อความสะอาดของใบหน้า เพราะบางทีเราก็ไม่รู้ว่านิ้วเราสะอาดแค่ไหน ก็เลยต้องมีไม้มาร์ก ไม้คีบมาร์ก <laughs> ไม้คีบมาร์กเพื่อความสะอาดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับช่อง VCBELLE Kim ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ